สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับชาวราศีกุมทุกท่านนะครับ ชาวราศีกุมถือว่าเป็นราศีที่ 11 ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมก็คือคนโทน้ำ ชาวราศีกุมเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีความคิดก้าวหน้าและรักอิสรภาพด้วยความที่ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำราศีผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีความคิดที่เป็นอิสระและออกจะแหวกแนวสักหน่อยพวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่นชาวราศีกุมเป็นคนขี้อายและเงียบโดยกำเนิดแต่ในทางกลับกันก็เป็นคนประหลาดและกระตือรือร้นอย่างไรก็ตามทั้งสองกรณีนี้ชาวราศีกุมก็ยังเป็นนักคิดที่มีความ ลุ่มลึกและมีสติปัญญาสูงอีกทั้งยังชอบช่วยเหลือคนอื่นพวกเขายังสามารถมองสิ่งต่างๆได้อย่าง ปลอดโปร่งทะลุปุโปร่งซึ่งส่วนนี้เองที่ทำให้ชาวราศีกุมสามารถแก้ปัญหาได้อย่างง่ายดายนะครับ ในช่วงเวลานี้ท่านตกอยู่ในสภาวะที่มีความอึดอัดใจ และมีความกดดันค่อนข้างมากเนื่องจากว่าในแต่ละเรื่องที่ท่านกำลังตั้งใจทำอยู่นั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากต้องเผชิญหน้ารับมือกับปัญหาต่างๆที่เข้ามา แต่ข้อดีของการที่ท่านได้ตั้งเป้าหมายหรือความหวังสูงๆไว้นั้น ก็เพื่อเป็นไปซึ่งการผลักดันตนเอง ให้เกิดความกระตือรือร้นต่อสิ่งที่กำลังทำไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆและแม้ได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว ทุกอย่างต้องออกมาดีและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะความรู้สึกของท่าน ลึกๆแล้วท่านมีความเชื่อมั่นและภาคภูมิใจในความสามารถของตนเองจึงส่งผลให้ท่าน พร้อมที่จะลุยและเดินหน้าต่ออย่างเต็มกำลัง บวกกับท่านนั้นเป็นคนที่มีศักยภาพ มีความรู้ มีความสามารถ และยังเป็นผู้ที่มีความอดทนเป็นเลิศ ไม่แพ้ใครๆ นอกจากนี้ใจที่เคยรักในสิ่งที่ทำในช่วงเวลาที่ผ่านมา ตอนนี้แทบจะไม่ปรากฏให้เห็นเลยนะ ดังนั้นให้ท่านกลับมาลุยงานอย่างเต็มที่อีกครั้ง และด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น ความกระตือรือร้น เอาจริงเอาจังในครั้งนี้ จะทำให้ท่านไปถึงเส้นชัย โดยในท้ายที่สุด และในเดือนเมษายนนี้ องค์พญานาคราชอยากให้ท่านลุยและเดินหน้าทำงานต่ออย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เพราะองค์ท่านนั้นกำลังอวยพรและกำลังช่วยท่านทำลายล้างอุปสรรคต่างๆให้หมดไปในไม่ช้านี้ ช่วงหลังสงกรานต์นี้เป็นช่วงที่ท่านจะได้รับพลังบวกและเต็มไปด้วยพละกำลังที่มากล้นจากองค์พญานาคราช ดังนั้นขอให้ท่านทำงานร่วมกับองค์ท่านเพื่อเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งหมายถึงความสำเร็จที่รออยู่เบื้องหน้านั่นเอง และหากท่านปรารถนาคำอวยพรจากองค์พญานาคแล้ว การร้องขอต่อองค์ท่าน มันจะช่วยกำจัดอุปสรรคอีกแรง จงสวดมนต์นั่งสมาธิทำจิตใจให้ว่าง เพื่อร้องขอต่อองค์ท่านในแต่ละวัน รวมไปถึงองค์ท่านนั้นอยากให้ท่านให้อภัยในสิ่งที่แย่ๆที่มันบั่นทอนจิตใจของตัวท่านเองตลอดเวลาที่ผ่านมา ปล่อยวางได้ก็จะดีมาก เพราะถ้าปล่อยวางได้เมื่อไหร่ ปล่อยทิ้งสิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้ายได้เมื่อไหร่ สิ่งที่ทำให้หัวใจท่านเจ็บปวดหัวใจท่านก็จะโล่งและว่างเปล่า แล้วสิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ก็คือความสุขและความสำเร็จนั่นเอง ดังนั้นแล้วจงให้อภัยต่อตนเองในวันที่ท่านนั้นทำผิดพลาดด้วยเช่นกัน จงลดความตึงเครียด พร้อมความปวดเมื่อยปวดเนื้อปวดตัว และท่านจะเกิดความสงบเมื่อใจคลายลงได้เมื่อไหร่ ความเครียดต่างๆก็จะลดลงในร่างกายโดยรวมก็จะดีขึ้นมากๆ องค์พญานาคนั้นอยากให้ท่านกำจัดความคิดลบๆที่เป็นปมในจิตใจของท่านเอง เมื่อทำได้เช่นนี้แล้ว รับรองว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ อาจารย์ขออวยพรให้ท่านและครอบครัว จงมีความสุข จงมีสุขภาพที่ดี มีกำลังใจที่ดี และมีความสุขกันมากๆ ขอให้ท่านจงประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน พบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งใดที่ท่านตั้งใจไว้แล้ว ขอให้ท่านสมหวังดังปรารถนาทุกประการ จงมีแต่ความสุขสมหวัง มีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่น และเพื่อนร่วมงานที่ดี ให้มีแต่ความรักและพลังใจดีๆ ที่นำความสดใสและจิตใจที่แข็งแกร่ง รวมทั้งความอุดมสมบูรณ์มาแก่ท่านและครอบครัวของท่านด้วยเถิด สาธุ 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 หากฟังแล้วดี มีกำลังใจ กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกุศลแก่ตัวท่านและครอบครัวท่านด้วยนะจ๊ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ